เอาละครับท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมของน้องๆ นักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ได้ลงพื้นที่ตำบลหัวนาคำจัดกิจกรรมโครงการฟันดีมีสุขปีที่ สามสิบ บริการตรวจสุขภาพช่องปากและรักษาฟันให้ฟรีนะครับส่วนชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมากเข้าร่วมการงานนี้เนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากโดยเผยว่าประชาชนในทุกช่วงวัยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฟันผุเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ
ที่โรงเรียนดงบังวิทยาตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายบวรเทสาลินผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตสองเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฟันดีมีสุขปีที่สามสิบซึ่งสโมสรนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นโดยมีรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรนวรัตน์วราอัปสวะปฏิเจริญคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำคณะนักศึกษาทันตแพทยศาสตร์เข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้ภายในงานยังมีประชาชนและนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลหัวนาคำเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ด้านนางสาวเกษดาศรีคุณแสนนักศึกษาทันตแพทย์ประธานโครงการฟันดีมีสุขปีที่สามสิบกล่าวว่าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและนำความรู้ออกสู่ชุมชนโดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและหมุนเวียนไปตามจังหวัดต่างๆในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเป็นการส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากให้กับประชาชนและเป็นการกระตุ้นให้ตระหนักและเอาใจใส่สุขภาพของตนเองสร้างเสริมสุขภาวะบนพื้นฐานศักยภาพชุมชนอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงานองค์กรและเครือข่ายสุขภาพทั้งภายในและภายนอกตำบลหัวนาคำรวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มีทักษะในการดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพมากขึ้นทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการแข่งขันโชว์สร้างสรรค์ส่งเสริมสุขภาพช่องปากประกวดหนูน้อยฟันสวยประกวดผู้เฒ่าหัวขวนการแสดงวงดนตรีจากนักศึกษาทันตแพทย์ชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามและที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุดคือกิจกรรมบริการตรวจสุขภาพช่องปากพร้อมทำการรักษาซึ่งจากการสังเกตพบว่าประชาชนในพื้นที่ของตำบลหัวนาคำจำนวนมากยังประสบกับปัญหาสุขภาพช่องปากโดยเริ่มมีปัญหาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ทั้งนี้สาเหตุสำคัญเนื่องจากขาดความรู้อีกทั้งยังละเลยในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง